ครสั้นเรื่อง ฉันหนีออกจากบ้าน เพราะแม่ลำเอียง จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้ย หิวแล้วเนี่ย เที่ยงเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย วันนี้วันหยุดด้วยซ้ำ แต่ฉันต้องมานั่งปั่นงาน เพราะปิดเทอมแล้ว เออ แต่มีเค้กอยู่นี่นะ อ้าว ลืมไปเลย ว่าเราทำ เค้กนี้เป็นเค้กปลอมนี่นะ เฮ้ย พี่กินอะไรอ่ะ อยากกินด้วยจัง ไปขอกินด้วยดีกว่า พี่ ขอกินไก่งวงด้วยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เพราะมันคือของปลอม <laughs> หิวแล้วไปกิน ข้าวกันไหมพี่ ฉันกินแล้วนะเมื่อกี้ อ้าวเหรอ โอเค แม่คะ พ่อคะ มีอะไรให้กินบ้างคะ ไปหุงข้าวเองเลยไป เนี่ย ข้าวก็มีอยู่ในตู้เย็น เอาออกมาไปเวฟ แล้วก็ทอดไข่กินเองคงจะได้นะ แม่เลี้ยงน้องอยู่เห็นไหม โตแล้ว จะขึ้นป ห้าอยู่แล้วเนี่ย ไป ฝากล้างจานให้น้องด้วยนะ โอ้ อะไรเนี่ย ทำไมแม่ต้องให้เราทำเองด้วยนี่ จำไม่ได้เหรอ เราก็เคยทำบ้านไฟไหม้มาหลายรอบแล้วนะ ทอดไข่ดาวไหม้ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลยเนี่ย เฮ้ย ก็ต้องกินไปสินะ เพราะว่า ไม่มีอะไรให้กินแล้วอ่ะ ถ้ากินข้าวเปล่ามันก็ยังไงยังไงอยู่อ่ะ มันไหม้หมดเลยอ่ะ ไม่น่ากินเลย มันดูไม่น่ากินเลยนะทุกคน ไม่อร่อยด้วย อิ๋ว แม่สั่งให้เราล้างจานอีกอะ ไม่อยากล้างเลย คงก็ต้องล้างจานให้สินะ ถึงแม้จะไม่ใช่ของเราก็ตาม แต่ไม่เป็นไร ล้างได้ก็ให้ เฮ้ย ล้างให้ก็ได้สิ พ่อกับแม่ลำเอียงชะมัด ล้างจานเสร็จแล้วขึ้นห้องดีกว่า นี่ คะ ตอนบ่ายอย่าลืมมาซักผ้าคุณหนูให้น้องด้วยนะ ค่ะ อื ฉันเพิ่งฉันจะลงมากินข้าวกับโดนใช้อะไรเนี่ย พี่ ว่า แม่เรียกตอนบ่ายให้ไปซักผ้าขนหนูให้น้อง จริงเหรอเหมือนฉันได้ยินว่าเธอถูกเรียกมากกว่านะ ไม่ใช่พี่นั่นแหละ โอเค โอเคณตอนบ่าย ถึงเวลาแล้วสินะ แม่ครับ เลทมาสิบนาทีไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เอ๊ะ ฉันใช้โมเดลนี่นะเออไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลย เข้าห้องน้ำไป อย่าลืมซักทุกผืน มียี่สิบผืน ต้องซักทุกผืน เข้าใจไหม ครับ โอ้ย ซักของพ่อกับแม่ด้วยนะ ทุก ทุกเสื้อเลย ที่อยู่ในเครื่องซักผ้า เพราะเครื่องซักผ้ามันพัง เฮ้ย ทำไมต้องมาซักผ้าให้ด้วยเนี่ย ไม่แฟร์เลย ดูแม่สิ ดูมุงน้องมากี่ชั่วโมงแล้ว อิจฉาน้องจังเลย ผ้าก็มีเยอะเยอะ เฮ้ย ซักผ้าทั้งหมดบ้านให้ฉันซักคนเดียว แย่ชะมัด น้องใส่วันละกี่ชุดน่ะ ผ้าอ้อมอีก เยอะแยะไปหมด และให้ฉันซัก เฮ้ย อ่าในเมื่อ พ่อกับแม่รักจีจี้มากกว่า เรากับโมเดลก็เป็นส่วนเกินของบ้าน ถ้างั้นฉันคิดออกละฉันเรากับโมเดลจะหนีออกจากบ้านกัน ฉันจะขึ้นไปบอกโมเดล ฉันตากผ้าให้เสร็จก่อน เดี๋ยวทิ้งที่นี่ไว้สักคืนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะฉันจะออกไป ว่าแต่จะไปไหนดีเนี่ย นี่ โมเดล ว่าไงพี่ เราว่าเราจะออกจากบ้านกันไหม เพราะว่าฉันคิดว่าน่ะ พ่อกับแม่ไม่สนใจเราทั้งสองคนเลย สนใจแต่จีจี้ เราให้ฉันซัก ผ้าคนเดียวทั้ง ทั้งบ้านอีกอะแย่ชะมัดเลย ได้แต่เราจะเอาเสื้อผ้าตรงไหนล่ะ ในเมื่อเสื้อผ้าเราอยู่ตรงนั้น ก็จากตู้เสื้อผ้าไงยังมีอยู่บางชุดไงเธอ เออ ไปกัน เดี๋ยวฉันไปจัดกระเป๋าก่อนนะ เคฉันด้วย ฉันเอาของไปแค่นี้พอ นี่คือกระเป๋าฉันเอง มีเสื้อผ้านิดหน่อยแล้วก็มีเครเนียม ตุ๊กตาตัวโปรดของฉัน และสุดท้ายคือ สุดท้ายคือกระปุกออมสินที่มีเงินอยู่ไม่กี่บาท นี่แหละกระเป๋าฉัน และนี่คือกระเป๋าฉัน มีเสื้อผ้านิดหน่อย มีครีม มีแปรงสีฟัน มีที่อาบน้ำ มีครีมอาบน้ำ แล้วก็มีตุ๊กตา เขาชื่อว่า เฟสซี่ หรือจะเรียกแบบไม่ทางการคืออ้วน และสุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ เต็นท์พกพานะสิ แล้วฉันก็จะเอาร่มไปด้วยนะ กระเป๋าฉันพอไหมเนี่ย ปิดกระเป๋าโลด และนี่คือกระเป๋าของฉันเอง ปิดกระเป๋าแล้ว เราอ่างนี้แหละ ตอนที่พ่อแม่หลับเราไปกันเถอะ เนี่ย บอกเลยนะ ว่าฉันเอาเต็นท์มาด้วย โอ้ดีเลย ลัดเลาะกำแพงไป นี่แหละ เราจะไปกางเต็นท์ที่สนามเด็กเล่น แต่ระวังรถ เคเกือบไปแล้วเชียวล่ะ นี่แหละสิ่งที่เราจะมากางเต็นท์ แต่เราจะต้องมากางเต็นท์แถวแถวมุมมุมหน่อย แถวนี้ก็ได้นะ จุดเดิมเลยอะตรงที่สควิดเกมเขาแข่งกัน ถ้างั้นเรามากางเต็นท์กันตรงนี้เถอะ ดีนะฉันเอามาแบบกางง่ายคือแบบ แค่แบบลองโยนไปมันก็จะกางให้เลย ว้าว ดีมากเลยอะเธอ ฉันเอาตุ๊กตาฉันมาด้วยเธอล่ะ ฉันก็เอามาเหมือนกัน ว่าแต่เราจะกินอะไรกันดีล่ะเย็นเนี่ย เราเอากระปุกออมสินมานี่ ใช่ เดี๋ยวเราไปกินร้านตรงนั้นกันเถอะ ได้ได้ไป ฉันก็เริ่มหิวละ เราไปกันเถอะ ไปกัน ฉันแอบหนีลูกไปกินราเมงดีกว่า คนอย่าบอกใครนะ ฉันแอบหนีลูกไปกินราเมงคนเดียวนะ เอ๊ะเต็นท์สีชมพูเหมือนเต็นท์เราเลยไม่ใช่หรอกมั้ง เอ๊ยยังไม่เปิดเหรอ เฮ้ย เปิดเร็วๆหน่อยสิคะ โอเคครับ อ่าดิฉันขอเป็น ข้าวผัด กุ้งแล้วกันค่ะ โอเคครับ หู ข้าวผัดกุ้งติดแกลมน่ากินมากอะ อยู่แล้วล่ะครับ อร่อยมากเราไปกันเถอะโมเดลปะปะ หวังว่าเงินที่เอามาก็น่าจะพออยู่ละมั้ง หนูว่ามันก็น่าจะไม่แพงขนาดนั้นนะพี่ เอ๊ะ เงินใช่แม่เราหรือเปล่าพี่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่ใช่หรอกมั้ง เขาไม่ชอบกินราเมงไม่ใช่หรอ ใช่ใช่ ถ้างั้นเรามานั่งกันเถอะ เฮ้ย นี่ ใครแอบให้ออกมากินราเมง เรานั่นใช่เต็นท์ของลูกหรือเปล่าเต็นท์สีชมพูน่ะ เอ่ออืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วทำไมออกมาโดยไม่บอกแม่ เอาเต็นท์มากางทำไม อืม ขอโทษครับ พอดีผมกับโมเดลแค่น้อยใจว่า ทำไมพ่อกับแม่ไม่ค่อยสนใจผม สนใจแต่จีจี้ เฮ้ย ก็จีจี้ยังเด็กอยู่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไงจ๊ะ พ่อกับแม่เลยฝึกให้หนูทั้งสองคนช่วยเหลือตัวเองดู ว่า มัน ยากไหมเพราะว่าการทำความสะอาดบ้านตอนเด็กควรฝึกตั้งแต่เด็กเลยนะจ๊ะ แม่ไม่ได้ เมินหนูเลยนะถ้างั้นเรามากินกันเถอะจ้ะ เย้ เออผมไม่มีตังค์ครับผมตังค์ไม่พอ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บ นี่ทุกคนกดไลค์ ไม่ใช่สิกดไลค์ตรงนี้ แล้วก็กดแชร์ อย่างนี้ใช่ปะ บ๊ายบายนะทุกคนจุ๊บ